นายฟ้ามาเฟียตอนที่35เลิฟยังคงแคลงใจกับการตายของเล้ง เพราะคนอย่างปั้นคงไม่ปล่อยให้เล้งตายง่ายๆมันดูไม่สมเหตุสมผล เขาจึงให้คนของเขาคอยสะกดรอยพ่อของเล้งตลอด ซึ่งกำนันช้างเองก็ไม่รู้ตัวเลยสักนิด ถ้าหากสิ่งที่เขาคิดนั้นเกิดเป็นจริงขึ้นมาเล้งยังไม่ตายแล้วก็พาตัวเล้งมาให้กับดาชาได้แล้วก็ ตำแหน่งที่ควบคุมนักฆ่ามันจะเป็นของเขา ดาชาอาจจะอยากอยู่กับเล้งและใช้ชีวิต แบบสงบสงบ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันเป็นผลดีกับเขา ขอให้มันเป็นอย่างที่เขาคิด วันนี้เขามาแอบดูกำนันช้างด้วยตนเองจนได้พบคู่อริของเล้ง ถ้าเป็นคนในพื้นที่น่าจะรู้อะไรดีๆมากกว่าเขา นี่คุณให้เงินผมเยอะขนาดนี้ ก็ให้ผมตามดูกำนันช้างเนี่ยนะ ทำไมล่ะนายชาตินายไม่อยากได้เงินเหรอ มันก็อยากได้ แต่จะตามกำนันช้างไปทำไม ฉันอยากรู้ว่าเล้งตายจริงหรือเปล่า โอ้ คุณนี่ก็แปลกเนาะก็เห็นอยู่ว่าเพิ่งจะจัดงานศพไป แต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะช่วยตามดูให้แล้วกัน ชาติรับเงินของเลิฟ โดยไม่สนว่าหมอนี่เป็นใคร รู้แต่ว่าได้เงิน ไว้ใจได้หรอครับคุณเลิฟไอเด็กนั่น ช่างเถอะคนในพื้นที่น่าจะรู้ดีที่สุด และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นอริของเล้งถ้ามันรู้อะไรดีๆมามันต้องบอกเราแน่ เราก็ให้เงินมันเยอะขนาดนั้น ถ้าคุณเลิฟเห็นว่าอย่างนั้นผมก็เห็นด้วยครับ เลิฟเอง มีลูกน้องอยู่หลายคน เมื่อชาติรับเงินจากที่ไม่เคยสงสัยในการตายของเล้ง เขาก็เริ่มรู้สึกสงสัยขึ้นมา จึงไปหาลูกน้องของเล้ง ไอ้สองคนนั่น มันน่าจะรู้ดีที่สุด ทูลและจารึกลูกน้องของเล้งเมื่อเจอชาติเข้าพวกเขาก็ไม่อยากปะทะกับมันพอรู้ว่าปะทะกับมันก็แพ้อยู่ดีอีกอย่างลูกพี่เขาก็ไม่อยู่แล้ว หยุดพวกแกจะไปไหนไม่ได้ต้องคุยกับข้าก่อน พวกเราไม่มีอะไรจะคุยไอ้ชาติแกจะเอาอะไรอีกวะ พวกเราก็ไม่ได้เป็นอริกับแก เหรอ แต่ฉันอยากรู้เรื่องไอ้เล้งไอ้เล้งมันตายจริงหรือเปล่า ก็เห็นเห็นอยู่ว่าตาย จะมาถามทำไมเนี่ยแม้แต่คนตายแกยังอยากจะหาเรื่องอีกหรอวะ ทูเองรู้สึกโกรธมากเมื่อชาติถามแบบนี้ ทำให้ทูโกรธมาก ฉันขอโทษฉันก็แค่ถามเพื่อความมั่นใจไม่เห็นพวกแกเสียใจอะไรนักเลย พวกเราเสียใจต้องมาร้องไห้ให้แกเห็นด้วยหรอวะ ไอ้ทูช่วยพูดให้ดีๆหน่อยได้ไหม ชาติเองสักโมโหขึ้นมา ทำให้จารึกดึงเพื่อนเฮ้ยอย่ามีเรื่องเลยว่ะ เล้งเคยบอกไว้ว่าอย่ามีเรื่องกับใคร เราไปกันเถอะ แต่มันมาหาเรื่องเรานี่หว่าไปกันเถอะน่า เฮ้ยเดี๋ยวสิ นี่ข้า ให้เอง ให้ทำไมไม่เอา ทูปฏิเสธ เอาไปเถอะน่าก็ถือว่า ฉันน่ะอยากเป็นเพื่อนกับแกสองคน <laughs> แต่ฉันสองคนไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก เพราะรู้ว่าแกจะดึงฉันไปเป็นลูกน้องแกใช่ไหมล่ะ ชาติไม่ได้คิดแบบนั้น แต่ปฏิเสธไปสองคนนี้ก็ไม่เชื่อแน่นอกจากจะเล่าความจริงให้ฟัง คืออย่างนี้นะแกสองคนฟังฉัน มีคนแปลกหน้าที่ชื่อเลิฟ ต้องการรู้ว่าเล้งตายจริงหรือเปล่า ก็เลยจ้างแกอย่างนั้นสิ ใจเย็นนะทูฟังมันให้จบก่อน ใช่แกสองคนควรฟังฉันให้จบก่อน มันจ้างฉันจริงแต่ฉันก็สงสัยด้วย ถึงฉันจะรู้ความจริงว่าเล้งตายหรือไม่ตายฉันก็ไม่บอกมันแน่ เพราะอะไร ก็เพราะเล้งคือคนที่นี่ เราจะทำร้ายคนกันเองไม่ได้ถึงแม้จะเป็นคู่อริกัน ฉันจะเชื่อแกได้แค่ไหน เชื่อได้อยู่แล้ว สรุป เล้งยังไม่ตายใช่ไหม มันหลอกถามเราไอ้จารึกแกอย่าไปบอกมันอย่าไปเชื่อมันและอย่าไปคุยกับมันด้วย เฮ้ยอะไรวะ นี่ฉันพูดจริงๆนะ ฉันไม่ได้หลอกถามซะหน่อย ทูไม่เชื่อแล้วก็ไม่ยอมให้จารึกคุยกับชาติต่อ ทำให้ชาติไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยได้แต่สงสัยเท่านั้น ปั้นที่ไปช่วยแจสมินกลับมาที่ที่พักใจเหม่อลอย เขาพักอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งกลางสวน ที่แห่งนี้ก็เป็นสมบัติอีกชิ้นหนึ่งของเขา เขาเองรู้ข่าวของแจสมินโดยบังเอิญวันนั้นเขาไปที่ผับ ไปดื่มเหล้า และรู้ดีว่าตัวเองตั้งใจจะไปดักพบแจสมิน แล้วก็รู้เรื่องนี้เข้าจึงตามไปช่วยได้ทันเวลา เขารู้สึก ผูกพันกับแจสมินโดยที่ ตนเองนั้นห้ามใจและร่างกายไม่ได้ ยิ่งมีอะไรกันแล้วมันยิ่งทำให้เขา ลืมไม่ลง เหมือนเด็กหนุ่มใจแตกที่ไม่เคยลิ้มรสสวาทมาก่อน เขารู้สึกหงุดหงิดกับตัวเอง แล้วก็ต้องตกใจเมื่อคนมาข้างหลังเขาเกือบแล้วเกือบจะจับเจ้าเด็กนี้ทุ่ม โอ้ยตาฉันเองไอ้เล้ง ตา ทำไมต้องทำรุนแรงด้วยเนี่ยฉันเพิ่งจะหายเจ็บ แกนี่มันน่าตายไปจริงๆซะเกิน มาแช่งทำไมเนี่ย ก็ไม่ตายซะหน่อยไม่ได้อยากตายด้วย นี่ตาไปไหนมาทำไมให้ฉันอยู่คนเดียวฉันกลัวนะ แกเป็นผู้ชายนะไอ้เล้งอยู่คนเดียวไม่ได้เหรอ แต่นี่มันสวนนะตาบ้านหลังใหญ่ๆอยู่กลางสวนนะกลัวผีจะตายจะทำมาสำออยหน่อยเลยผัวก็มีแล้วจะพูดทำไมเนี่ย ตอนเนี้ยได้ข่าวข้างนอกเป็นยังไงบ้างล่ะหายไปตั้งนานจะบอกว่าไม่รู้ พ่อของเองอ่ะ เขาเป็นห่วงเองมากกว่าจะคุยก็รู้เรื่องจัดงานศพหลอกๆให้กับเองก็คุยกันอยู่นาน หรอพ่อสบายดีใช่ไหม สบายดีข้าได้ให้เงินไว้กับพ่อเอง เขาว่าพ่อเองจำเป็นต้องใช้ ตาแล้วพวกนั้นจะไม่ทำอะไรพ่อใช่ไหม พวกนั้นมันเชื่อว่าเองตายแล้วคงไม่มีอะไรหรอก แล้วเขาล่ะ เขาที่ว่าเองหมายถึงฟ้าคามและคุณดาชากันล่ะ ก็ทั้งสองคนนั่นแหละ เองนี่มัน จริงๆเลยข้าเคยมั่นใจนะว่าเองรักหลานข้าตอนนี้คงไม่ใช่เพราะเองเป็นเมียเขาแล้ว ตา เขามางานศพเอง แล้วก็ไม่สงสัยอะไรด้วยแถมยังดีกับพ่อเอง จริงเหรอแสดงว่าเขารักผมจริง เรื่องนั้นข้าไม่รู้และเองล่ะ ชอบเขาหรือเปล่า ไม่นะใครจะไปชอบกัน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ช่วงนี้เองคงลำบากหน่อยออกไปพบใครไม่ได้ เข้าใจไหมว่าเองถ้าอยากมีชีวิตสงบสุข แต่เองต้องหลบซ่อน ตราบใดที่คุณดาชายังไม่รู้ว่าเอง ยังไม่ตายเองก็จะปลอดภัย ตาถ้าเขาตามผมอย่างนี้ก็แสดงว่า เองเนี่ยนะเองจะให้ข้าพูดเหรอว่าคุณดาชาเขารักเองยังไงเขาก็ตามหาเองให้เจอ ข้ารู้ว่าตอนนี้เขาเศร้ามากแล้วก็เสียใจด้วยไม่เป็นอันทำอะไร เพราะที่เองตาย มันทำให้เขารู้สึก ฮะ นี่แสดงว่าถ้าเขารู้ว่าผมยังไม่ตายเขาต้องมาตามจับตัวผมใช่ไหมเนี่ย ใช่ มันอยู่ที่เองแล้วแหละ ว่าต้องซ่อนตัวให้ดี ไม่งั้นข้าก็ไม่ไหวจะช่วยเองแล้ว อ้าวนี่ผมเดือดร้อนเพราะตานะถ้าตาไม่ช่วยผมจะให้ทำไงเล่า ถึงก็จับเองไปเขาก็เป็นผัวเองไม่ทำไรแน่ ตารู้ได้ไงอ่ะ ก็ข้าเห็นเขาเสียใจ ในงานศพของเอง คุณดาชาเขาร้องไห้ ร้องไห้ด้วยเหรอตา น่าสงสารจังไอ้เล้ง ปั้นเองถึงขั้นส่ายหัว แหม ส่ายหัวทำไมเนี่ยนี่ มีของชอบของตาด้วย เออดีเหมือนกัน ไอ้เล้ง อะไรเหรอตา ข้าถามเองหน่อย เองเป็นเมียเขาเนี่ย เองรู้สึกยังไง มีอะไรกัน เองไม่รู้สึกเลยเหรอ ตาถามทำไมอ่ะ เล้งเขินนะครับ เองจะมาเขินบ้าอะไร บอกข้าหน่อย ก็เจ็บไง เจ็บ เออ เรื่องนั้นข้ารู้ แล้วเรื่องความรู้สึก เองจะมีอะไรกับใครเนี่ย เองไม่รู้สึกอะไรหรือวะ รู้สึกสิตา ผมจำได้ทุกช็อตแหละ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมวะ ถ้ามีคนไม่รู้สึกอะไรเลย เวลามีอะไรกับคนอื่น เป็นไปไม่ได้หรอกตา ตาปั้นถามทำไมเนี่ย หรือว่าไปทำอะไรกับใครมา เฮ้ย ข้าปูนนี้แล้ว จะไปทำอะไรกับใครวะ ยังไม่40เลย ยังไหวอยู่น่า เองเนี่ยมันยังไงนะ ข้าไม่คุยกับเองแล้ว เองจะไปทำอะไรก็ไป เฮ้ย จะคุยด้วย หาเพื่อนคุยก็ยังมาไล่อีก อยู่แบบเหงาๆเลยเว้ยเล้ง ทางแจ๊สมินหลังจากแก้แค้น นักการเมืองเฒ่านั้นได้แล้ว ซึ่งมันก็ได้บทเรียนอย่างสะสม ภาพที่ถูกแฉออกไปทำให้มันเองถึงกับนั่งไม่ติด และไม่คิดว่ามันจะกลับมาแก้แค้นเขาอีก เขามาเที่ยวที่ผับ ควงสาวสวย จากนั้นก็พาเข้าโรงแรม แต่ทันทีที่เขาลงมือมีความสัมพันธ์กับสาวสวยคนนั้น เขากลับทำมันไม่ได้ ทำไมล่ะคะแจ๊สมิน ทำไมถึงไม่ทำต่อล่ะ แนนซี่รออยู่แล้วนะคะ แนนซี่สวยไม่พอเหรอ สวย สวยมากเลย แต่วันนี้แนนซี่กลับไปก่อนเถอะนะ พอดีฉันมีงานต้องทำ โห อะไรกันเนี่ย ไหนบอกมาว่าไงคะ กลับไปก่อนแล้วกัน แจ๊สมินแยกกับเธอที่โรงแรม มาหาพี่ชายถึงที่บ้าน ตอนนี้แจ๊สมินกำลังสับสน แกเป็นอะไรเนี่ย มีเรื่องก็ไว้คุยกันตอนเช้าสิมาคุยอะไรกันกลางดึกขนาดนี้ แหม ทำไม อยากอยู่กับแฟนเหรอ ฟ้าคามยังไม่นอนห้องเดียวกับพี่ซะหน่อย ถึงไม่นอน เราก็ดีกันแล้ว ดีกันแล้วเหรอ พี่ ผมจะทำไงต่อ เรื่องที่แก้แค้น ไอ้นักการเมืองเฒ่านั่นเหรอ แกไม่ต้องห่วง ถ้ามันกล้ากลับมาทำร้ายแกอีก ฉันจะช่วยแกเอง ไม่ใช่เรื่องนั้น คือหมู่นี้ผมไม่รู้เป็นไร ไม่มีอารมณ์กับผู้หญิงคนไหนเลยนะพี่ ไม่มีอารมณ์ แกคงเสื่อมละมั้ง แกใช้งานมันหนักเหลือเกินนี่ ใช้จนคุ้ม นี่พี่ ของผมมันยังปึงปังอยู่นะ มันใช้งานได้ แต่เวลาจะใช้แล้วมันไม่มีอารมณ์ เพราะอะไร เพราะแกเครียดหรือเปล่า ไม่ใช่หรอก เพราะว่าผม แกจะเล่าหรือไม่เล่าเนี่ยเล่าแล้วเล่าแล้ว แจัสมินเลยเล่าให้เบนจามินฟังว่าเขาเผลอไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่งและตกเป็นเมียของเขา เพราะโดนวางยาในคืนนั้นนั่นแหละ ทำให้เบนจามินถึงกับอึ้ง อะไรนะ นี่แกไปนอนกับใคร ผมไม่บอกหรอก เออ แต่เขาคนนั้นก็ช่วยแกไว้ฉันก็อยากรู้จะได้ตอบแทนเขาบ้างไม่ต้องมาหลอกถามผมเลยผมไม่บอกหรอก แล้วที่ผมเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะแกเป็นเมียเขาไง ก็เลยไม่อยากเป็นผัวคนอื่น โหพี่อย่างนี้เขาเรียกว่าช่วยเหรอ แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ฉันไม่รู้เว้ย รู้ว่าบางทีแกอาจจะชอบเขาก็ได้ ชอบได้ไงเจอกันไม่กี่ครั้งเอง ถ้าอย่างนั้นแกคงไม่ชอบผู้หญิงเท่ากับชอบผู้ชายแล้วล่ะ พี่แกก็ลองไปลองกับคนอื่นสิ จะบ้าเหรอให้ผมไปเป็นเมียคนอื่นนะ เออแกคิดว่าใครเข้าท่าแกก็ลองดู อย่างแกนี่คงไม่เสียหายมั้ง โชกโชนสักขนาดนี้ พี่แต่ผมก็ป้องกันตลอดนะมันก็แค่ความสุขทางกาย ถ้างั้นผมจะไปลองอย่างที่พี่ว่า คนที่เขาเล็งไว้ก็คือโฮม โฮมดูเหมือนจะเหมาะที่สุดและเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะเงียบขรึมไม่พูดมากปากไว และแจัสมินก็ไปหาโฮมถึงที่บ้าน น้อยคนนักที่จะรู้จักบ้านของโฮม มีแต่ ดาชาคนเดียวเท่านั้นที่จะพอจะรู้แม้แต่เลิฟหรือปั้นก็ไม่เคยรู้มาก่อนแต่แจัสมินรู้และไปดักรอทั้งๆที่ไม่มีหวังว่าโฮมจะมาที่นี่ไหม ดูจากสภาพภายในบ้านแล้ว มันแทบจะไม่ได้กลับมานาน แต่แจัสมินก็โชคดี ที่วันนั้นโฮมกลับมาที่บ้าน โฮมค่อนข้างตกใจเมื่อแจัสมินเข้ามาในบ้านของเขา ทำบ้าอะไรในบ้านของฉันเนี่ย ก็ฉันอยากมา นี่นายเรามามีอะไรกันเถอะฮะ โฮมถึงขั้นตกใจ ถอยหลังแบบว่า หลังชนกำแพง ในชีวิตไม่เคยกลัวอะไรอย่างนี้มาก่อน แต่กลัวเด็กคนนี้จริงๆ แจัสมินย่างสามขุมเข้ามา ใช้มือเท้ากำแพงเอาไว้เพื่อไม่ให้โฮมขยับ น่านะเรามามีอะไรกันเถอะฉันไว้ใจนายคืนนั้นน่ะนายก็ช่วยฉันเอาไว้ นะ ขอร้องละ คืนนั้นน่ะ คนที่ช่วยไม่ใช่ฉันเป็นคนอื่น และฉันก็ ไม่ชอบอะไรแบบนี้ จริงเหรอ แจสมินพูดแล้วก็ใช้มือลูบไล้ไปที่อก ทำให้โฮมเองถึงกับขนลุก โถ่โว้ยอย่ามาทำอย่างนี้ได้ไหม หวั่นไหวใช่ไหมล่ะ มันก็มี เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษนะแจสมิน ฉันน่ะ มีคนที่ชอบอยู่แล้ว อะไรนะ ฮ่าเสียดายจัง ถ้างั้นฉันก็คงตัดใจกับนายใช่ไหม เอ๊ะ แต่เมื่อกี้นายบอกว่านายไม่ได้ช่วยฉัน แสดงว่าคืนนั้นนายรู้เห็น ว่าใครช่วยฉันใช่ไหม ฉันยังไม่ได้บอกอะไรนายเลย เพียงแค่พูดเท่านั้น ใช่ บอกก็ได้ ถึงยังไงก็ปิดนายไม่ได้อยู่แล้ว ก็บอกมาสิในโฮม บอกฉันมาฉันอยากรู้ว่าใครช่วยฉัน ปั้นเป็นคนช่วย ฮะ เขาเหรอ แล้วทำไมเขาถึงแต่งตัวเหมือนนายอ่ะ เรื่องนั้นฉันคงบอกไม่ได้ เรื่องที่บอกได้ก็บอกไปแล้ว พอโฮมบอกความจริง แจสมินก็เดินออกมาจากบ้านโดยไม่พูดอะไรกับเขาอีก ทำให้โฮมถึงกับโล่งใจ แจสมินเจอเขาที่ไรก็ยั่วเขาตลอด เขาไม่เคยคิดชอบ แจสมินเลยสักนิด แต่คนที่เขาชอบคือเล้งต่างหาก แต่มันเหมือนน้ำท่วมปาก เขาพูดอะไรไม่ได้ มีหลายคนที่ชอบเล้ง รวมถึงนายของเขา ไอ้ก๊อตก็อีกคน เขาพยายามไม่ให้เล้ง ต้องตกเป็นของใคร แต่ในที่สุดเล้งก็เป็นของคนอื่นไปแล้วจริงๆ และทีท่าของเล้งก็ดูเหมือนจะมีใจให้กับ ดาชาอีกด้วย เขารู้ และสังเกตเห็น ต่อให้เล้งอยากจะหนี แต่ใจของเล้งอาจจะอยู่ที่ดาชา